วันนี้ดวงใครเฮงดวงใครปังฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับแล้วก็ที่3นะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จเราก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอให้คุณวางแผนเป้าหมายคุณให้เป็นครับ จิตใจเข้มแข็งหน่อยภาพลักษณ์ดีหน่อยครับแล้วดวงจะปังโคตรมากเหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ ที่2มานะครับเป็นมาครับโดยรวมก็อาจจะมีอะไรที่ drop ไปบ้างนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องศีลห้าบริสุทธิ์หน่อยแล้วก็อย่าอารมณ์แปรปรวนแล้วก็อย่าเหวี่ยงแรงนะครับแล้วรักได้พัฒตัวเองหน่อยนะครับแล้วดวงจะได้ดีเองนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือก ไพ่ชุดที่3มากนะครับโดยรวมไปนะครับโดยรวมก็ อาจจะมีอะไรที่ drop ไปบ้างนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องพูดจาดีครับ แล้วก็อย่าเหวี่ยงแรงและอย่าใจร้อนนะครับแล้วดวงจะได้ดีเองนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3อันไหนดีสุดนะครับอาจารย์ขออนุญาตตีไปที่ชุดที่1ในสุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรด กดเปย์ของขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่องจากรบกวนกดติดตามช่องจากสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับด้วยละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ หมอดูมิจินี่ สวัสดีครับ